สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์นะคะ ก็จะสิ้นเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ สถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะ เราก็มาเรียนรู้แบบออนไลน์กันต่อนะคะในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังเรียนหน่วยหนูทำได้อยู่นะคะเรามาทบทวนสิ่งที่เราเรียนเมื่อวานนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่าเมื่อวานนี้เป็นอะไรลูกการขอบคุณ ใช่ไหมคะการขอบคุณการขอโทษใช่ไหมคะเราจะขอบคุณก็ต่อเมื่ออะไรลูกอ่า คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ใช่ไหมคะปู่ย่าตายายคุณครูให้สิ่งของหรือเราได้รับสิ่งของจากใครนะคะเราก็จะขอบคุณและเราจะขอโทษก็ต่อเมื่อที่เราทำผิดใช่ไหมลูกเราเดินชนเพื่อนหกล้มนะคะเราก็ ขอโทษเพื่อนทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจนะคะทำผิดเราไม่น่ารักเราก็ขอโทษคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ การทำความดีนะคะการทำความดีมีอะไรบ้างนะคะ อ่าเรามาดูการทำความดีนะคะอ่าการเก็บขยะอย่างนี้กวาดพื้นนะคะช่วยคุณพ่อคุณแม่ อ่า มาดูอันนี้เป็นไงคะเด็กๆช่วยคุณครูทำความสะอาดห้องเรียนใช่ไหมคะอ่า อันนี้ก็คือง่ายๆเลยเรา เราไม่ต้องทำก็ได้ในห้องเรียนของเราใช่ไหมคะคุณครูจะเป็นคนทำแต่เราต้องช่วยกันทำไมลูกรักษาความสะอาดของห้องเรียนใช่ไหมคะเด็กๆสามารถนะคะไปเช็ดไปปัดไปกวาดนะคะไปถูไปทำความสะอาดที่บ้านได้เล็กๆน้อยๆที่เด็กๆควรทำได้เห็นไหมคะเรามีอัตลักษณ์สี่ใช่ไหมลูกอัตลักษณ์สี่มีอะไรบ้างนะคะรักเมตตาซื่อสัตย์ กตัญญูอยู่อย่างพอเพียงใช่ไหมคะอ่าทีนี้เราก็ต้องทำความดีนะคะแล้วก็ส่งมาให้คุณครูดู ไม่ต้องหวังผลอะไรลูกการทำความดีดีที่ใจดีที่การกระทำไม่ต้องหวังอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องหวังว่าพอทำความดีเสร็จจะได้คะแนนจะได้ นู่นนั่นนี่จะได้วุฒิบัตรจะได้รับคำชม เราไม่ต้องไม่ต้องคิดแบบนั้นนะลูกนะการทำความดีมันออกมาจากใจเราเรามีจิตสำนึกใช่ไหมลูก จิตสำนึกจิตอาสาในการที่เราจะทำความดีเราก็ช่วยคุณพ่อช่วยคุณแม่เล็กๆน้อยๆได้ ต่อไปค่ะ เห็นไหมคะ ช่วยเก็บช่วยกวาดอ่าคนที่เห็นเขาก็จะว่าเออเด็กคนนี้น่ารักเห็นไหมคะเออน่ารักช่วยคุณพ่อช่วยคุณแม่ปัดกวาด แล้วคุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยายที่ทำอยู่ก็จะชื่นใจใช่ไหมลูกอ่า ต่อไปนะคะ ภาพอะไรเอ่ย อ่าอันนี้เป็นจิตอาสาใช่ไหมลูกเด็กๆจิตอาสาทุกคนเลยทำช่วยกันทำความสะอาดเราต้องมีจิตอาสาไม่ต้องมาบอกว่าเด็กๆวันนี้ใครจะเอาขยะไปทิ้งไม่ต้องให้ครูหน่อยพูดใช่ไหมคะเรามีจิตอาสาเอ๊ะวันนี้เราจะทำความดีเราจะเอาขยะ ไปทิ้งเราจะกวาดห้องเราจะช่วยครูหน่อยเก็บอ่าทำความดีง่ายๆก่อนที่เราจะทิ้งขยะเราก็ต้องทำไมลูกย่อขยะให้เล็กลงใช่ไหมคะพื้นที่ในถังขยะเราจะได้เยอะขึ้นนะคะหมายถึงว่าเวลาที่เด็กๆดื่มนมอยู่บ้านเนี่ยเราจะไม่ทิ้งทั้งกล่องใช่ไหมลูกเราจะย่อใช่ไหมคะวิธีย่อครูหน่อยสอนแล้วใช่ไหมลูกแกะมุมทั้งสองด้านใช่ไหมคะแกะเสร็จดูดนมให้มันหมดใช่ไหมลูกพอดูดนมหมดทำยังไงดูดนมหมดเราต้องเป่าใช่ไหมลูกเป่าหลอดให้นมมันออกมาให้หมดมันจะได้ไม่หกสกปรกเลอะเทอะใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็กดนมแบนๆกล่องนมแบนอ่าทีนี้เราหลายๆคนไปใส่รวมกันอ่ามันก็สามารถใส่ได้เยอะๆใช่ไหมคะอ่านี่คือจิตอาสาและการทำความดีนะคะ ต่อไปค่ะ นี่เห็นไหมคะเด็กๆช่วยกันทำไมลูกอ่าทำความสะอาดนะคะพื้นที่เห็นไหมคะลูกเล็กๆน้อยๆเราไม่ต้องไปตัดฟืนไม่ต้องไปฟันไม่ต้องไปทำอะไร เราแค่ช่วยเก็บขยะแค่นี้ก็ดีแล้วนี่เป็นการทำความดีเล็กๆน้อยๆที่เด็กๆสามารถทำได้และก็ส่งความดีมาให้คุณครูดูนะคะส่งมาให้เพื่อนๆนะคะได้ดูการแลกเปลี่ยนกันนะคะ อ่ามีหลายคนอ่าพ่อแม่อาจจะไม่มีเวลาใช่ไหมลูกทำงานไม่มีเวลามานั่งถ่ายก็ไม่เป็นไรค่ะเราทำเท่าที่เราทำได้อ่าเด็กๆอย่าลืมมีเงินเหลือเก็บเด็กๆก็สามารถทำความดีได้ด้วยการออมเงินออมเล็กๆน้อยๆของเรานะคะอ่าใครมีก็ออมใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปค่ะ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ไปทบทวนในสิ่งที่คุณครูสอนนะคุณครูหน่อยวันนี้สอนอะไรบ้างนะคะการทำความดีใช่ไหมคะต้องมีสักหนึ่งอย่างที่เด็กๆทำได้และเด็กๆอย่าลืมส่งความดีมาให้คุณครูนะคะเขียนชื่อเขียนชั้นมาให้เรียบร้อยนะคะเราทำความดีเรามีจิตอาสานะคะอ่าและสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะ ทบทวนทุกอย่างเลย วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมลูก ตั้งแต่วันจันทร์ที่คุณครูสอนมามีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆก็สามารถเปิดคลิปอันเก่าดูนะคะได้นะคะอ่าวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆหนึ่งหน้าค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือทักษะภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยค่ะอ่าพร้อมแล้วเด็กๆเปิดนะคะ อันนี้นะลูกเล่มสีแดงนะคะมาแล้วค่ะมา ภาษาอังกฤษวันนี้เสนอคำว่า they they พูดพร้อมกันค่ะลูก they อ่านออกเสียงสะกดพร้อมกันนะคะ T H H E Y they they แปลว่าพวกเขานะคะ พวกเขา ครั้งที่แล้วเราเรียน V ใช่ไหมคะ W E V แปลว่าพวกเรา เรานะคะ they เนี่ยต้องหลายๆคน พวกเขาเหล่านั้นคือหลายๆคนนะคะ รวมกันเรียกว่า they they อ่าออกเสียงสะกดพร้อมกันค่ะอ่า letter T นะคะ ตัวแรกนะคะ letter T T H E Y they they นะคะ แปลว่าพวกเขานะคะอ่าเด็กๆอ่านตามก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเขียนรอยตามรอยปะนะคะ They are boys. They are boy นะคะ พวกเขาเป็นเด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายมีหลายคนก็ต้องเติมตัว s นะคะ เวลาออกเสียง boys boys they are boys นะคะ They are boys นะคะ ต่อไปค่ะ They are girls. They are girls นะคะ พวกเขาเหล่านั้นเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงหลายคนก็เติมตัว s ต่อไปค่ะ ตัวนี้ให้เราเติมตัว t ลงไปนะคะ They are kids. They are kids นะคะ kid ก็คือพวกเด็กๆมีหลายคนใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้เติมเลยนะคะ T H E R oh no no ขอโทษลูก T H E Y นะคะ T H E Y they นะ เติมคำว่า they ลงไปนะคะ They are students. They are students นะคะ They are students แปลว่าพวกเขาเป็น student คือนักเรียนนะคะ พวกเขาเป็นเด็กนักเรียนนะคะอ่า <coughs> โทษทีลูก อ่า เอาเรามาดูนะคะ ตัวนี้ให้เด็กๆเติม T H E Y นะคะ เติมไม่ถูกเขียนให้ถูกนะคะ ดาวนะคะ ทุกตัวจะขีดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะอ้าว they days days they แปลว่าพวกเขาไม่มีตัว s นะขอโทษ they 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 แปลว่าพวกเขานะคะ ต่อไป they are boys they are boys นะคะ they are girls they are girls ต่อไป they are kids they are kids นะคะ they are students they are students นะคะอ่ะคุณครูฝากให้เด็กๆไปทบทวนและฝึกอ่านนะคะ แล้วก็เขียนให้สวยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้ครูหน่อยด้วย อย่าลืมเขียนชื่อนะคะอ่าโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะ การเรียนการสอนตามหน่วย หนูทำได้และก็ทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ